สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถไฟขบวนที่ หนึ่งสามเก้า กรุงเทพอุบลราชธานี มาดูกันว่า สามวันสองคืนเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
เรานั่งรถไฟมาจากรังสิตตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบสองแล้วก็มาถึงอุบลราชธานีตอนหกโมงยี่สิบห้านาที หลังจากเราไปล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็กำลังรอพี่ที่รู้จักที่อยู่ที่อุบลมารับเราไปหาอะไรทานกันมาดูว่าเราจะได้ไปกินอะไรกันบ้าง
มาถึงกี่โมง
ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
ก็ถึงถึงช้าเนี่ยบอกตีสี่ถึงเนี่ย
แป๊บนึงฮัลโหลค่ะ พี่คะ เอ่อ ออย เดี๋ยวไปรับรถเองนะคะ วันนี้เราจะไปกินอะไรกันคะพี่นนท์
อ่า นี่อะไรกำลังไป พาไป ไปลองกินดู มาอยู่นี่ <laughs> สิบกว่าปี ในเมืองกับวาลินนี่หลงแล้วนะ ไป นี่คือก๋วยจั๊บดับเพลิงนะครับก๋วยจั๊บชื่อดังทางด้านอุบลราชธานี อยู่ตรงข้าม สถานีดับเพลิง
โอเค
ดับเพลิงฮะ อร่อยไหมครับ น้องออยอร่อยไหม ไม่น่าถามดูจากซากปรักหักพัง
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยเนาะ
ชอบ
หลังจากกินก๋วยจั๊บเสร็จแล้ว เราก็มาแวะกินของหวานในคาเฟ่ที่ชื่อว่าหลงรัก Coffee Roaster เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์วินเทจแบบยุคเก่า บรรยากาศดีมาก พื้นที่ก็กว้างขวางสุดๆ แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำมูลด้วยนะ ขนมเค้กของทางร้านมีให้เลือกหลากหลายเลย แล้วก็รสชาติอร่อยมาก เครื่องดื่มก็รสชาติดี มีที่สวยๆให้ถ่ายรูปทั้งข้างในและก็ข้างนอกร้านเลยแหละ สามารถเลือกที่นั่งได้เลยว่าจะนั่งข้างในหรือว่าข้างนอก ส่วนเราอะชอบโซนด้านนอก เพราะสามารถนั่งมองบ่อน้ำขนาดใหญ่ไปด้วย แล้วก็มีลมพัดมาอยู่ตลอด เรานั่งเล่นกันอยู่ที่หลงรัก Coffee Roaster สักพักเลยแหละ
อืมอร่อย ตอนนี้พี่นนท์พามาคาเฟ่ที่ชื่อหลงรักคาเฟ่แบบมันน่ารักมากๆเลยแบบบรรยากาศแล้วก็สถานที่แล้วก็เนี่ยแม้กระทั่งจานเค้กยังน่ารักเลย ตอนนี้นะพี่นนท์มาส่งเราที่ร้านเช่ามอไซค์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพี่นนท์จะไปทำธุระต่อ แล้วก็เดี๋ยววันสุดท้ายเราอาจจะแวะมาเจอพี่นนท์อีกทีหนึ่งก่อนกลับ
โอเค ขอให้เที่ยวให้สนุก เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม มีอะไรโทรหาได้เลย
เดี๋ยวเราจะได้รถคันนี้ไปเที่ยวด้วยกันสามวันสองคืน โดยที่เที่ยวในอุบลเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไฮไลท์แต่ละวันเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ ตอนนี้เราขับมอไซค์มาอยู่ที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะ ก็ปักหมุดมาแล้วก็เอารถเข้ามาจอดที่วัดโขงเจียมได้เลย แล้วก็ฝั่งทางนี้จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำโขง แล้วก็ฝั่งทางนี้จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำมูล แล้วก็จะไปรวมกันตรงนี้ ไหลออกไปทางนู้นเราเสร็จจากจุดชมวิวตรงแม่น้ำสองสีแล้วนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ แล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมัน แล้วก็แวะกินข้าวก่อน กรอกข้อมูลวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะยี่สิบเจ็ด มาตรงนี้เลยค่ะ พอเราขับรถขึ้นมาจนถึงจุดจอดรถของผาโศกแล้วนะทุกคน แล้วก็จอดมอไซค์ไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกหน่อย ป้ายเขียนว่าเดินต่ออีกห้าร้อยเมตร ตอนนี้เราอยู่ที่ผาโศกแล้วนะ อันนี้เป็นบ่อที่ทุกคนมาแช่น้ำกัน แล้วบอกว่าเป็นจากุชซี่เมืองไทย แต่ว่าวันนี้เราเล่นน้ำไม่ได้ ก็เลยอาจจะได้แค่เอาเท้าจุ่มน้ำ วันนี้เราก็จะจบกันที่ผาโศกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นอนก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะมีอะไรให้น่าติดตามอีก หลังจากที่เมื่อคืนเราพบปัญหามากมาย เราก็เลยต้องมาแวะพักที่ พิมพ์จันทร์รีสอร์ทก่อน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูทะเลหมอก แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาแต้มกัน มาถึงอุทยานนักท่องเที่ยวแล้วทุกคน อุ้ย กล้องมัวอีกแล้วอะทุกคนในที่สุดเราก็ขับรถลุยฝนมาจนถึงผาแต้มแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้านาทีถึงสิบนาที คือฟ้ากำลังเริ่มสว่างแล้วก็ฝนยังไม่ตกเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเดินไปดูที่จุดชมวิวกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นเราจะถ่ายเก็บมาให้ทุกคนดู แต่ถ้ามันได้แค่ทะเลหมอกอย่างเดียวเราก็จะถ่ายเก็บมาให้ทุกคนดูเหมือนกัน ทุกคนตอนนี้เราเจอจุดชมวิวผาแต้มแล้ว แล้วก็ฝนตกแบบภาพอาจจะไม่ชัดนะ เพราะเราไม่สามารถเอากล้องตัวอย่างมาได้จริงๆ แล้วก็นี่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นนี้ อ่า เขาจะมีป้ายอ่ะบอกเรา อยู่ตรงนี้ อ่า ว่าเป็นแบบ ผาแต้มนะ เออ เราก็คือเราจะเดินมาจุดชมวิวตรงนี้ นี่ป้ายตรงนี้ หนูต้องใช้ไฟฉายช่วยทุกคนโคโบมองไม่เห็นจริง แล้วก็ ห้ามเข้าใกล้หน้าผาเกินไปนะคะ เพราะว่ามันแบบว่าอันตรายมาก นี่มันจะมีป้ายบอกอยู่ ทุกคนแล้วความทุลักทุเลทริปของเราอะ คือเราผิดพลาดแผนตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม เออ จะไปนอนผาชนะใดก็ไม่ได้นอน ก็เออต้องแบบ <coughs> มานอนใกล้ๆผาแต้มแทน แล้วก็มาดูที่ผาแต้มแทน ทีนี้ฝนนั่นตก ตื่นมาตั้งแต่ตีสามมาจากที่พักอะฝนตก แล้วก็แบบจะทำยังไงดีวะไปผาชนะใดไม่ทันแล้ว ผาชนะใดอะ ปักหมุดแล้วอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย บวกกับฝนตกก็คือเราทำความเร็วไม่ได้แน่กับการที่เราขับมอเตอร์ไซค์มา ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวผาแต้มแล้วนะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตก เราก็เลยแบบว่ายังมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย เห็นแต่หมอก เราเห็นแต่หมอกของฝั่งลาวอ่ะ กับฝั่งข้างหลังเราเลย เรายังไม่เห็นของฝั่ง <laughs> ของที่เราอยู่ คือเราคาดหวังว่าจะเห็นตรงนี้แบบเป็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย และนี่เรายืมร่มเจ้าหน้าที่มา เพราะว่า ร่มก็ร่มคนอื่นด้วยนะ มันทรยศเรา ว้าย มันทรยศเรา ทุกคนตรงนี้มีรูปหัวใจอยู่ตรงผาแต้มด้วยนะ มีหัวใจอยู่ตรงผาแต้มด้วยนะ นี่ ทุกคนตอนนี้คือวิวตรงผาแต้มอ่ะ คิดว่าแบบไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่าไม่มีวี่แววที่พระอาทิตย์จะขึ้นเลย แล้วก็ส่วนหมอกอ่ะ ก็เป็นตามที่เราโชว์ในวิดีโอให้ดูเลย ก็แต่ตอนนี้เราอ่ะจะไปหาข้าวกินแล้ว แล้วก็ไปเที่ยวจุดต่อไปก่อน หลังจากเราออกมาตรงจุดชมวิวผาแต้มแล้วก็มาแวะน้ำตกสร้อยสวรรค์แป๊บนึงนะ เพราะว่าน้ำตกที่เนี่ยตั้งอยู่ในอุทยานผาแต้ม แล้วก็จากที่เราดูข้อมูลมาคือมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยมากเลย เดี๋ยวเราลงไปทางนี้ไปดูกันว่าน้ำตกจะเป็นยังไง ทุกคนตรงนี้แหละน้ำตกสร้อยสวรรค์ ดูดิมันไหลมาจากตรงหน้าผา แล้วก็ตอนนี้ไหลแรงมากๆเลย ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำตกสร้อยสวรรค์เหมือนกัน แล้วก็หินบริเวณนี้มันจะเป็นหลุมๆแอ่งๆ และน้ำมันก็ไหลมาเป็น step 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 ลงไปข้างล่าง อยากไปอยู่ใต้น้ำตรงนู้นนะแต่กลัวมันลื่นแล้วก็ไหลลงไปเลย ทุกคนจะเห็นต้นน้ำแล้วนี่ อันนี้ก็ข้างล่างที่เราไปถ่ายรูปมา ตัวนี้ ก็เดี๋ยว เดินขึ้นไปดูข้างบน เดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงว่าเป็นไงบ้างมันมีต้นไม้ต้นเนี้ย มันงอกมาโดยอยู่ใต้หินด้วย แล้วมันก็เลื้อยออกมาไปเอาแสงอาทิตย์ มหัศจรรย์ธรรมชาติเนาะ เมื่อวานพี่เจอหนูตรงไหนอะ
ตรงสถานีรถไฟพี่ก็ไปรับน้องสาวที่ขึ้นมาส่งกับข้าวเมื่อกี้พี่ก็ไปรับคนนั้นแหละเขาก็มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
อ๋อ แล้วพี่ก็มานี่เลย
ใช่แล้วพี่ก็กลับมานี่เลยแต่พี่ว่าจะถามหนูอยู่ว่าหนูจะไปไหนเพราะเห็นถือกระเป๋าใบใหญ่มาก
ไปนอนอยู่แถวนี้ แล้วเดี๋ยวกะว่าเช้าเนี่ยจะกลับมาใหม่ก็จะกลับมาดูพระอาทิตย์ขึ้น เอ๊ะหรือว่าถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นก็ ยังไงเราก็ต้องได้ทะเลหมอก
อ่า
ตื่นตั้งแต่ตีสาม ตื่นมาเฮ้ยฝนตก ยังไงดี ฝนตกเราเราจะไปยังไง เพราะเราขับมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะ ฝนตกเราจะไปยังไงดี ตอนฝนเริ่มซาแล้วก็เลยออกมาคิดว่ายังไงเดี๋ยวเช้ามันก็หยุด
อ่า
ตีสามตีสี่อะหนัก
อ่า <laughs>
หนูไปถึงผาแต้มคือฝนตก
ฝนตก <laughs> แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกหยุดหยุด
ฝนตก แล้วก็ฝนตก หนูไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย
อ่า
ไม่เห็นทะเลหมอกเลย ไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยทำไมมีนกขึ้นมาใหญ่กว่าเขา
เออนึกว่ามี
แล้วก็
เอ่อแผ่นละยี่สิบบาท
แผ่นละยี่สิบบาท แล้วก็ตรงพื้นที่กางเต็นท์ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ตรง ใช่ค่ะค่าสถานที่กางเต็นท์คนละสามสิบบาท
โอเค
ใช่ค่ะ
ทุกคนเราเพิ่งเคยนอนเต็นท์อุทยานครั้งแรกนะแบบปกติคือ เราเอาเต็นท์ไปเองทุกครั้งเลย แล้วก็อันนี้คือให้เขามากางให้ ซึ่งเป็นเต็นท์ขนาดสามคนก็ใหญ่แล้วก็เป็นรูปแบบอุทยานเหมือนกันกับทุกที่เลย ทุกคนวันนี้เราก็จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ เพราะว่าเราอะรีบมาอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมาก เราขับมอไซค์มาใช่ไหมเราก็แบบมันไกลอะมันไกลมากๆเลยจากตรงผาแต้มอะแล้วก็รีบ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 มามากๆกลัวไม่ทันไงกลัวแบบมันมืดก่อนแล้วเขาไม่ให้เข้า ทีนี้เราก็เลยแบบว่าเออแวะกินอะไร แวะซื้ออะไรดีนะที่มันจะง่ายๆแล้วก็เลยเลือกเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมา แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าน้ำตกที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราตื่นแล้วนะทุกคนเราก็จะขับมอไซค์ไปดูน้ำตกห้วยหลวงกัน น้ำตกห้วยหลวงอ่ะเป็นน้ำตกที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเลย มาถึงทางลงน้ำตก น้ำตกห้วยหลวงแล้วนะทุกคน เขาบอกว่าน้ำตกห้วยหลวงอ่ะเป็น น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานใต้เลย จากที่เราดูรีวิวมาแล้วมันก็สูงมากจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการเดินลงบันได เอ่อ บันไดที่เดินลงไปน้ำตกอ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น จะเป็นบันไดแบบนี้ มีราวแล้วก็มีขั้นบันไดที่ชัดเจน เนี่ยไม่รู้คนเห็นปะมันเป็นแบบหมอกฟุ้งๆอ่ะ มันจะดูเอาเอาเนาะ มันเป็นหมอกฟุ้งๆ มัน มันน่าจะไม่ใช่หมอก อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ความฟุ้งของไอน้ำที่มาจากน้ำตกอ่ะ มันมีทางแยกไปจุดชมวิวกับน้ำตกนะ เราคิดว่าเราไปน้ำตกก่อนดีกว่า ปาเดินลงไปทางนี้ ทุกคนเนี่ยจากที่เดินลงมา มันมันดูสูงแล้วก็ดูใหญ่จริงๆ มันใหญ่กว่าตรงสร้อยสวรรค์เยอะเพราะว่า มันมันมันเน้นความสูงยาวมาเป็นเส้นเดียวอะถ้าตรงสร้อยสวรรค์มันจะเป็นชั้นๆอะ จะไกลแค่ไหน ใหญ่มากเลย ถึงแล้วน้ำตกห้วยหลวง ทุกคนมาถึงแล้ว น้ำตกห้วยหลวง น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้เลย ดูดิ มีปลาด้วยอ่ะ ในน้ำตกมันมีปลาด้วย ไม่รู้ว่าปลาอะไร ตัวสีขาวๆเหลืองๆ เต็มเลย ตอนนี้เราเสร็จจากน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองอุบลกัน ระหว่างนี้ไม่รู้ว่าจะมีเวลาพอให้เราได้เที่ยวที่อื่นบ้างไหม
พอมาถึงตัวเมืองอุบล พี่นนท์กับพี่มะตูมก็มารับเราไปทานอาหารเวียดนาม อร่อยมาก บางเมนูเราไม่เคยกินมาก่อนเลย และเราก็ได้เล่าเรื่องราวในการขับรถมอไซค์เที่ยวทั้งสามวันสองคืนของเราให้กับทั้งคู่ฟัง แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวอื่นๆด้วยกันด้วยระหว่างทานข้าว
แล้วก็เราก็ได้ไปที่เอ่อได้พี่มะตูมกับพี่นนท์พาไปทานข้าว แล้วก็ไปแวะอาบน้ำที่บ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับรถไฟกัน
อืม
ก็ขอบคุณพี่มะตูมกับพี่นนท์ที่พาไปกินข้าวแล้วก็ให้พักที่บ้านค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ อาจจะมาแวะพักที่บ้านมาเที่ยวที่บ้านเล่น แล้วก็มาเที่ยวกับน้องๆ
โอเค enjoy enjoy ทุกทริป
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ครั้งหน้านัดกัน
จ้าเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
เรากำลังเดินทางกลับแล้ว การมาเที่ยวที่อุบลราชธานีในครั้งนี้เราประทับใจมากๆ สนุกมากหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลย เราจะคิดถึงอุบลแล้วก็กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งแน่นอน แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะ